สวัสดีค่ะ แม่ตุ๊กพรหมญาณนะคะ จะเปิดไพ่พยานของคนที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักการเล่นหุ้นทำธุรกิจนะคะ เอ่อแม่หายไปนานนะคะ ขอโทษเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์แม่ด้วยนะคะ เรามาดูกันเหมือนเดิมนะคะ การเล่นหุ้นทำธุรกิจหน้าที่การงานของตัวเองนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นอย่างไรเอ่ยคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักการเล่นหุ้นนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ โอ้ โอ้ คนเกิดวันศุกร์ได้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ โอเค หน้าที่การงานจะเป็นอย่างไรเอ่ย โอ้ คนเกิดวันศุกร์หน้าที่การงานดีค่ะทำธุรกิจอะไรก็ราบรื่นนะคะ เป้าหมายที่คุณวางไว้นั้นรู้สึกจะไปได้ดีค่ะ แล้วก็ตรงเป้าที่เราเกรงเอาไว้ด้วยค่ะ คุณจะได้สมตอบแทนดีๆนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ หน้าที่การงานค่ะ การงานที่คุณทำเอาไว้เป้าหมายคุณแตกค่ะ แล้วคุณได้รับความนิยมหรือว่าการสรรเสริญการชื่นชมจากการทำงานนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนที่ทำงานบริษัทนะคะข้าราชการทหารตำรวจนะคะ ในช่วงนี้งานของคุณนะคะดีค่ะ มีเป้าหมายแล้วก็เด่นด้วยนะคะ ประสบความสำเร็จค่ะ พระจะให้พรคุณและให้คุณได้ผลงาน มีการแบบได้ผลงานนะคะ เด่นค่ะ การงานดีค่ะ การค้าขายค่ะ ของคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ค้าขายดีนะคะ ได้ท้าวเวสสุวรรณกับท่านท้าวทุรสมันอาจจะมาแบบฟุกๆ แล้วเป้าหมายที่คุณตั้งไว้แตกค่ะ คุณไม่ต้องกลัวได้ค่ะ ได้อย่างที่คุณพูดเลยและอย่างที่คุณคิดเอาไว้นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เป้าหมายดีค่ะ ไปได้ดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็หยิบเป็นเงินเป็นทองนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ค้าขายค่ะ การเงินนะคะ ของคนที่เกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไรเอ่ยการเงินนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อืม โอ้การเงินนะคะ อืม โอ้ การเงินของคุณดีค่ะ ค้าขายดีเป็นหลักเสานะคะ เอ่อ ช่วยกันทำมาหากินทั้งบริวารทั้งครอบครัวนะคะทำธุรกิจร่วมกันและทั้งบริวารด้วยนะคะ ดีค่ะ การงานการค้าขายดีนะคะ ผ่านไปราบรื่นนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ หน้าที่การงานก็ดีนะคะ การเงินก็ดีค่ะ ราบรื่นค่ะ ได้เงินค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เงินจับจ่ายใช้สอยได้ดี และการเล่นหุ้นก็ดีค่ะ ไปได้นะคะ อ่า คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะความรักค่ะ ความรักของคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรเอ่ย โอ้ ความรัก ความรักคุณในช่วงนี้นะคะ อืม ความรักนะคะ เหมือนมีการง้องอนกันหรือว่าโกรธเคืองกันนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ผลงานของคุณรู้สึกการง้องอนของคุณก็จะได้ผลนะคะ อาจจะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ความรักที่มีแง่ไม่งอนกันอยู่นะคะ เพราะคุณเป็นคนที่สมถะง้อคนไม่เป็นด้วยนะคะ ในช่วงนี้ แต่เขาก็จะกลับมาค่ะ ความรักจะราบรื่นเหมือนเดิมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างดี อย่าเพิ่งทะเลาะกันนะคะ ค้าขายกันก่อนนะคะ ช่วงนี้เงินจะเข้ามากเลย ไม่ว่าจะทำธุรกิจค้าขายหรือทำงานข้าราชการทหารตำรวจนะคะ มีการดีค่ะ การเงินดี หน้าที่การงานดีนะคะ อยู่กันไปก่อนค่ะ อย่าเพิ่งมีปัญหาค่ะ ใช้เงินเที่ยวปีใหม่ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ สับปะไคร้ให้แม่ด้วยนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ